ค่ะส่วนที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันค่ะเกี่ยวกับการผลิตปืนพลาสติกจากเทคโนโลยี 3 มิติค่ะไปดูพาดหัวของสำนักข่าว NBC ค่ะเขาบอกว่า Schumer ban 3D printers from making guns Schumer นั่นก็คือชื่อของสมาชิกวุฒิรัฐสภาของสหรัฐนะคะก็ได้ออกมาแบนคือต่อต้านค่ะ
ครับ
3D printers ก็คือเครื่องปริ้น3มิติในการผลิตปืนนั่นเองค่ะ
อ่ะ ครับปกติเอามาทำเป็นโมทำเป็นอะไรกันทำปืนซะ
ใช่อันนี้ก็ร้ายแรงเลยสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐนะคะก็แสดงความกังวลค่ะที่มีการใช้ปรินเตอร์3มิติพิมพ์ปืนพลาสติกนะคะที่สามารถยิงได้จริงๆชาลส์
เยี่ยม ครับ
ชูเมอร์ค่ะสมาชิกวุฒิสภารัฐนิวยอร์กจากพรรคเดโมแครตของสหรัฐนะคะก็ประณามการใช้ปรินเตอร์3มิติค่ะในการผลิตปืนพลาสติกว่าเป็นความคิดที่น่าตกใจมากเนื่องจากเทคโนโลยีนี้นะคะจะทำให้ทุกคนก็สามารถผลิตปืนพลาสติกใช้ได้เองขอเพียงแค่มีปรินเตอร์และอินเทอร์เน็ตค่ะส่งผลให้อาชญากรและผู้ก่อการร้ายนะคะสามารถจะเปิดโรงงานผลิตปืนใช้เองเลยแถมปืนพลาสติกที่ผลิตได้นี้นะคะยังไม่สามารถตรวจพบด้วยเครื่องสแกนอาวุธอีกด้วยค่ะ
ชูเมอร์นะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญในความพยายามออกมาตรการควบคุมอาวุธปืนแต่ก็ไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยกล่าวว่าเขาจะเสนอให้มีการออกกฎหมายใหม่เพื่อห้ามใช้เทคโนโลยี3มิติในการผลิตอาวุธปืนครับ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ Defense Distributed ค่ะองค์กรไม่แสวงหากำไรทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกค่ะในการยิงกระสุนจากปืนพลาสติกที่พิมพ์จากปรินเตอร์3มิตินะคะและมีแผนจะเผยแพร่วิธีนี้ค่ะผ่านอินเทอร์เน็ตในสัปดาห์นี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการอัปโหลด zip file ค่ะเพื่อให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปลองทำได้แล้ว
We've now crossed the threshold. We're there. We will have the reality of a weapon system that can be printed out from a
ก็น่ากลัวจริงๆค่ะพี่ เต้
ใช่ครับ
desk. Anywhere there's a computer,
นะ เขา
there's a weapon.
ค่ะ
วิจารณ์ถึงขั้นว่าแปลว่าใครก็แล้วแต่เป็น felony เป็นผู้ก่อการร้ายก็ได้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
สามารถมีซื้อไอ้เครื่องนั้นนะแล้วมาเปิดโรงผลิตปืนในโรงรถได้เลย
ใช่ ทำโรงงานได้เลย
<laughs> โอ้น่ากลัวมากขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ